ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะคะที่ต้องการรถเตี้ยสี่นิ้วไม่ดัดแหนบได้ไหมนะได้ค่ะแต่ว่าจะมีปัญหาในเรื่องการขับขี่นะคะจะได้แค่ทรงที่สวยแต่การขับขี่จะค่อนข้างกระด้างนะคะที่ว่ามีการกระด้างนะเพราะว่าอะไรเดี๋ยวพี่บุ๋มให้ดูก้อนโหลดก่อนนี้นะคะก้อนโหลดในที่นี้ตัวนี้ก็คือสองนิ้วสองนิ้วครึ่งสามนิ้วสี่นิ้วนะในกรณีที่เราไม่ดัดแหนบนะคะเราจะโหลดลงมาสี่นิ้วเราจะใช้ก้อนนี้นะคะอันนี้คือก้อนที่ลูกค้าถอดออกสี่นิ้วนะ คือถ้าใส่ก้อนสี่นิ้วแล้วมันจะได้ทรงสี่นิ้วออกมาเลยแต่ว่าจะมีปัญหาคือแหนบนะคะมีการโยมากนะตรงนี้จะทำให้รถมีอาการกระด้าง การที่จะทำให้ทรงรถสวยแล้วก็การขับขี่ที่ดีนะจะต้องมีการดัดแหนบแล้วก็ใส่ก้อนโหลดด้วยนะในกรณีที่โหลดสี่นิ้วเราสามารถดัดแหนบสองนิ้วครึ่งเออสองนิ้วนะสองนิ้วแล้วก็ใส่ก้อนสองนิ้วนะคะจะทำให้การขับขี่ดีกว่าการใส่ก้อนอย่างเดียวนะคะราคาประหยัดจริงแต่ว่าไม่ได้เรื่องการขับขี่ที่นิ่มนวลนะคะเพราะว่า แหนบอย่างที่พี่บอกแหนบมันมีการโยมากก้อนมันยันนะพอยิ่งก้อนยันยิ่งทำยิ่งยิ่งใส่ก้อนเยอะยันเยอะยิ่งทำให้การขับขี่ค่อนข้างกระด้างด้วยนะ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราต้องการโหลดอย่างเดียว ไม่ไม่ดัดแหนบนะคะสามารถใช้ได้คือการโหลดที่ ไม่เกินสามนิ้วนะสองนิ้วสองนิ้วครึ่งสามนิ้วนะอันนี้คือเป็น standard สำหรับการโหลดแต่ถ้ามีการโหลดที่สี่นิ้วขึ้นไปนะสามนิ้วครึ่งสี่นิ้วขึ้นไปจะต้องใช้การดัดแหนบด้วยแล้วก็การโหลด ใส่ก้อนเข้ามาช่วยนะคะแล้วเพราะว่าการดัดแหนบจะเป็นการทำให้ระยะของแหนบความชิดของแหนบมันดีขึ้นนะทำให้การขับขี่นิ่มนวลมีการจัดแหนบด้วยนะคะสำหรับที่ร้านจะทำให้การขับขี่ดีท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องการจัดส่งรถก็สามารถสอบถามได้ที่ร้าน IQSpeedMax ค่ะ